Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผม ouandius แล้ววันนี้เราอยู่ในเลเวล 6 แล้ว เดี๋ยวผมเหมือนเดิม เอาเป็นว่าผมจะดูว่ามันต้องใช้อะไรบ้างแล้วกัน แล้วก็ ผมจะพยายาม วิจัย tech เนี่ย ให้ถึงเลเวล 7 ภายใน part นี้เลย โอเคนะ งั้นก็ตัด โอเค ตอนนี้แบบคร่าวๆนะครับผม สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือไม้ใช่ไหม ไม้เนี่ยพื้นฐานอยู่แล้ว ตรงไหนก็มี ก็หิน หินผมก็ทำอิฐทำอะไรไว้แล้ว ไม้ทำท่อ อันนี้เป็น plank ล้อ รางรถไฟไม้ แล้วก็สายพานไม้ใช่ไหม ตรงนี้นะ ตรงนี้ จะเป็นจุดทำหนังสือ Natural Knowledge นะ อันนี้ผมให้ทำอาหารทำเป็นแยมไปส่ง tavern นี่ tavern แล้วก็เมืองเนี่ยผมวางผังแบบนี้ ให้ถนนมันกว้างหน่อย โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ทำปุ๋ย ทำปุ๋ยกับขนสัตว์ แล้วก็เอาไก่ ไก่กับน้ำผลไม้ตรงนี้ ตรงนี้จะทำไก่ปลาแล้วก็น้ำผลไม้ ที่ทำไก่เพราะว่าผมสามารถเอามาแลกเหล็กได้นี่ ตอนนี้เหล็กแบบแทบไม่ต้องขุดอะ่ะ มีเหล็กเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นจุดทำหนังสือของ Industrial Knowledge นี่ให้ทำส่งที่นี่ ตรงนี้ก็ทำเป็น plank เสริมแกร่ง อันนี้เป็น plank ตะปูผมต้องมาทำตรงนี้ เพราะว่าตะปูเนี่ยมันต้องหลอมจากแร่ดิบ มีตรงไหนอีก ตรงนี้ผมว่าจะมาแลก เนี่ยผมจะเอา Fish Oil มาแลก Enchant Book เนี่ย โอเค มีอะไรที่ ก็คือ part นี้เนี่ย ผมต้องพยายาม research พวกเนี้ยให้ได้ <laughs> เนี่ยต้องหาแต้มพวกนี้ให้ได้ ซึ่ง มาถึงมันจะมีให้เรา0เหรียญเลยใช่ไหม เราก็ต้องไอ้นี่ก่อน พยายามแบบหารายได้ก่อนอะ อาหารเนี่ยต้องทำอาหารว่ะ ต้องเน้นไปที่อาหารเลยเพราะว่าทองเนี่ยใช้เยอะ นี่ผมไม่ได้ boost อะไรเลยนะ เพราะว่าถ้า boost เนี่ยทองมันจะไม่เพิ่มไง โอเค เดี๋ยวผมจะต้องทำ Fish Oil มา อ๋อ Fish Oil ก็ยังทำไม่ได้เพราะว่า อันเนี้ย ผมต้อง research ก่อน ผมต้องไป research Natural Knowledge ก่อน เกี่ยวกับยาไหนวะ เนี่ย ใช้ 25 แต้ม โอเค เดี๋ยว ผมว่านะ ไอ้ pickaxe เนี่ย ยังไม่ต้องทำดีกว่าวะ Pickaxe เอาไว้ก่อน ผมต้องทำ plank เสริมเหล็กก่อน เพราะว่าผมจะได้สร้างคาราวานได้ พอสร้างคาราวานเราก็จะการขนส่งมันจะเร็วขึ้น อันนี้ให้เอาอันนี้ไปเรียน แล้วก็เอาอันนี้ไปเรียน โอเค คราวนี้ก็รออีกแป๊บหนึ่ง อันนี้แลกอะไรได้ เนี่ย เพื่ออะไรเอา brick มาแลก coal ผมขุดเอาก็ได้มั้ง <laughs> แล้วเราก็สามารถปลูกแคคตัสปลูกแก้วมังกรได้แล้วนะ เนี่ย เอามาแลกเหรียญฟ้าเหรียญม่วงได้ ซึ่งเหรียญฟ้าเหรียญม่วงตอนนี้ยังไม่ใช้ เอ้ย ใช้นี่ว่า เหรียญฟ้าใช้ใช่ไหม งั้นก็ต้อง เอาไม่ใช่ตรงนี้ งั้นผมก็ต้องปลูก cactus fruit ก่อน cactus fruit ปลูกตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ไปที่ฟาร์ม ฟาร์ม cactus fruit นี่ไง โคตรแพง เฮ้ย อ๋อ ต้องปลูกในทะเลทราย นี่ไง โอ้โห งั้นผมมาตั้งฟาร์มแล้วให้มันส่งไปดีกว่าเนาะ เออว่ะ อันนี้ต้องเอาพวกพายมาส่ง นี่คริสตัล ผมว่าเลเวลนี้ก็อีกหลาย part อะ <laughs> ยังต่ำก็3 part อะผมว่าเกิน โอเค แคคตัสที่ใกล้ที่สุดอะ น่าจะเป็นตรงนี้แหละ <laughs> โอเค ผมเอาเป็นไอ้นี่แทน เพราะว่าหัวรถจักรผมยังสร้างไม่ได้ แต่ว่าผมมีรางรถไฟใช่ไหม ผมก็เลยสร้างเป็นไอ้นี่แทน <laughs> แม่งโคตรอืดเลยว่ะ โอ้โห มันสร้างเป็นรางคู่ได้ไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็น5คันเลยแล้วกัน โอ้ยรางรถไฟสร้างไม่ทัน เฮ้ย research ได้แล้วนี่ว่า นี่ไง อันนี้ก่อนเลย ส่วนอันนี้เอา mining มาก่อน จะได้มี mine งั้นเดี๋ยวผมต้องเอา fish oil มาก่อน fish oil เอา fish oil ไปแลกหนังสือ แล้วก็เอาเป็นหนังสืออันนี้ออกมา ออกไหม นี่ออกมาแล้ว แล้วเราก็จะเอาหนังสืออันนี้ไปเรียน นี่ โอเค ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป <laughs> เอ้ย เสร็จยังวะเนี่ย เสร็จแล้ว เหรียญฟ้าก็จะขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้โห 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 อ๋อ 1 ต่อ 5 นี่ว่า มา 300 เลย ไป สู้ๆ <laughs> ไม่ต้องขายยาเลยวะ มีอะไรแลกได้อีก ไอ้นี่ cactus yam cactus yam เหรอ ได้เหรียญม่วง ต้องสร้างเพิ่ม ต้องค่อยๆสร้าง เพราะตังค์ไม่ค่อยมี ไอ้ตรงนี้ด้วยนี่ เอ้าผมยังไม่ได้ทำไอ้นี่นี่หว่าทางออกของไอ้เนี่ย <laughs> ต้องตั้งด้วย ลืม แอปเปิลกับเพลย์ เอ้ย โอ้โห ออกมาแต่ wood นี่ผมให้มันทำน้ำผลไม้ไง เนี่ย เอาไว้ขาย หนังสือนี่มีคนเอาไปเรียนแล้วใช่ไหม เออ โอเค เหรียญฟ้าก็น่าจะเอามาไว้ research ได้นี่ไง เฮ้ย อันนี้อะไรอะ เอาเลเวล2ได้แล้วนี่ เอาแล้ว Industrial Level 2 อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ ต้องเป็น Tech Level 7เหรอ ไม่ใช่ดิ นี่ไง ต้อง Advanced Logistics เอ้ย ไม่ใช่เว้ย เออ ใช่ใช่เอ้ย นี่มัน level 3 ต้องอันไหนวะถึงจะ unlock อ๋อ นี่ต้อง Steam Power เอ้า มาติดกันตรงนี้ ลืม โอ้ย ยอมกันไม่ได้เลยเนาะ เลเวล2ทำได้แล้วใช่ไหม ไหนนะ เดี๋ยวนะ เลเวล2ต้องใช้ Fish Oil กับน้ำท่อม โอเค ตรงนี้เป็น ผมจะทำเป็นเลเวล2แล้ว เพราะว่า เลเวล2มันจำเป็น นี่ส่งเลเวล1กลับไป เพื่อไปทำเป็นเลเวล2ต้องเปลี่ยนอันนี้เป็นเลเวล2ก่อน เออ เลเวล1ก็ไม่จำเป็นแล้วไม่เอาแล้ว ก็เอาไปทำ นี่ เลเวล1มันก็จะย้อนกลับมา เพื่อออกมาเป็นเลเวล2เพราะฉะนั้น ก็จะมี อันนี้เอาเลเวล2ไปเรียน โอเค ตอนนี้ผมก็รอความรู้เพื่อมา research อย่างนี้ Steam Power นี่ไง เออ ผมจะได้มีอันนี้ ต้องทำท่อเหล็กด้วยว่ะ เห็นเขามีอัปเดตบอกว่าจะ สามารถจะแปลงแท่งเหล็กเนี่ยให้แบบเหมือนกับหลอมแท่งเหล็กไปเป็นอย่างอื่นได้นะ ผมไม่รู้ว่าทำยังไง มาดูที่ฟ็อกดิ เนี่ยมันก็มีแต่แร่ดิบไม่ใช่เหรอ ทำ steam pipe ด้วยดีกว่า เอ้า ทำไมเรียนแล้ว magic Research ไม่ขึ้นล่ะ อ๋อผมเพิ่งจะแลกอย่าง เอ้ย เดี๋ยวนะ โอเคมันแลก แลกคันนี้มาทำไม คันนี้เอาไปเรียน ถูกไหม เนี่ย Magic Research เอ้ย กดผิด Magic Research เอาไปเรียน แล้วทำไมไอ้ค่า Magic Research ไม่เพิ่มล่ะ อาจจะต้องปลดล็อกพวกนี้ก่อนหรือเปล่า ไหนเดี๋ยวดูดิ เฮ้ย งั้นหยุดไว้ก่อน เดี๋ยวต้องทำร้านขายยาก่อนวะ ร้านขายยา เอาเป็นตรงนี้ ตรงไหนดี เอาตรงที่ป้อนยาเข้าไปได้เลย ตรงนี้แล้วกัน เอาริมน้ำแล้วกันเนาะ อันนี้ เราจะได้ทำ fish oil ส่งไปเลย โอเค fish oil มันทำไม่ยากไง เนี่ย แค่นี้เอง ความสุขเพิ่ม บ้านยังไม่สร้างแล้วกัน <laughs> เยอะไป ผมมีน้ำต้องส่งไปที่ไหนบ้างวะ น้ำต้องส่งตามฟาร์ม กับที่เลี้ยงสัตว์จำเป็นมากเลยน้ำเนี่ย อ๋อ น้ำผลไม้ไม่มีใครเอาไปไอ้นี่นี่หว่า ยังไม่ได้ขาย เอาน้ำผลไม้ไปขาย นี่ สร้างเข้าไป สร้างเข้าไป ตังหมด <laughs> ตังหมดของแท้ ไก่นี่ก็เต็มว่าเอาไก่ไปขายมั้ง ไก่ไปขาย เหล็กนี่ผมแทบไม่ต้องหลอมเองเลยอะ <laughs> มีส่งให้ตลอด ผมสร้างคาราวานมาเอาหนังสือดีกว่า ไปเอาหนังสือมาส่งอะ หนังสือรู้สึกจะช้าเหลือเกิน โอ้เลเวล2ได้เยอะแล้ว โอ้600แล้วนี่หว่า มีไหน research cargo ship เหรอ เอาไว้ทีหลังแล้วกันเนาะ อันนี้สร้าง antidote ได้ อันนี้ unlock gold อ้าวเงินไม่พอ อันนี้ได้ก็เอาไปเลยอะ cargo ship ตอนนี้ทองอะขาดทองว่ะ ขาดทอง ทองต้องขายอาหารน่ะ ตรงนี้เดี๋ยวทำแป้งแล้วกัน ไอ้ตรงนี้มันมีน้ำมาส่งมีอะไรมาส่งไหมไม่มีเลยปุ๋ยก็ไม่มี นี่ทำเป็นแป้งส่งมานี่ นี่ทำเป็นขนมปังเดี๋ยวนะไม่ต้องมีน้ำใช่ไหม ไอ้รถส่งแป้งมานี่เอาขนมปังไปขาย บ่อน้ำ แป้งเลยตรงนี้เป็นแป้ง เฮ้ยนี่มันอะไรอะ ฟาร์มไทย พื้นที่ฟาร์มเนี่ยเหรอ แล้วถ้าผมจะ เป็นข้าวอย่างเดียวล่ะ อย่างนี้ก็ได้นี่ ผลิตให้มันไวๆหน่อย ดูรถดิ เฮ้ยทำไมวิ่งเนี่ย โอ้ย เอา ผมไม่ใช่ถนนหินเลยผมน่าจะเปลี่ยนเป็นถนนหินว่ะ ไม่เป็นไรให้มันไปแบบ slow life แบบเนี้ย <laughs> วิจัยอะไรได้อีกไหมเนี่ย นี่อะไรอ๋อเลเวล2ใช้ล้อกับท่อ ล้อกับท่อใช่ไหม อันนี้ เป็นล้อแล้วกัน ท่อเอาท่อออกมา ไอเนี่ยไอขนแกะกับหนังนี่ยังไม่ได้ใช้ทำอะไรเลย อาจจะเอาไว้ทำเสื้อต้องรอก่อน ล้อเนี่ยสร้างจากเหล็กใช่ไหม ต้องใช้ Machine Shop เหล็กสกิลตรงนี้อ๋อเหล็กเอาออกจากนี่ได้เดี๋ยวนะ ผลิตล้อ เฮ้ยตะปูก็ทำได้อ๋อ ทำจากที่นี่นี่เอง อันนี้เป็นอันนี้ ล้อ ตะปู เฮ้ยตะปูไม่ต้องหรอก ตะปูมีที่ทำแล้ว อันนี้ต้องเป็น ท่อ โอเคตอนนี้ได้เฟืองล้อท่อมาแล้ว เราก็จะส่งล้อไปก่อนแล้วกัน อันนี้ต้องเป็นล้อโอเค อันนี้ต้องเป็นหนังสือเลเวล2แล้วเลเวล1ไม่ต้องแล้ว เลเวล1เอาไว้ทำเลเวล2เพราะฉะนั้นรถก็จะขนเลเวล2ไปเรียน อ้าวไงอ่ะ ทำไมล้อไม่ออกมาวะ อ๋อต้องรอเอาไก่มาแลก ขนมปัง ขนมปังไม่ทันแล้ว อันนี้ลบไป เอาเป็นคาราวานมาดีกว่า ใช้เป็นคาราวานเอาขนมปังไปขาย นี่ทันไหม เฮ้ยแยมไม่ทันว่ะ โอเคเอาคาราวานมา แยมอะไรวะแยมเบอร์รี่ เฮ้ยแยมเดี๋ยวนะ แยมต้องไปส่ง tavern นี่ว่ะ แยมเบอร์รี่ ไปส่ง tavern <laughs> เอาไปไหนวะเนี่ย เอาอะไรอ่ะ เอาอะไรมาส่งวะ <laughs> อ๋อ fish oil เฮ้ยอันนี้ ทำไม่ทันเหรอโอ้ ความสุขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกผมเห็นต้นไม้ตรงนี้เยอะนะผมว่าจะทำเป็นเกี่ยวกับงานไม้ สุดท้ายก็ไปรวมไว้ตรงนี้หมดเลย เฮ้ยผมทำเหมืองได้แล้วนี่หว่า ทำเหมืองดีกว่าเผื่อว่าเราจะไอ้นั่นด้วย เอ้า pickaxe เดี๋ยวนะ pickaxe มีไม่ใช่เหรอ ต้องให้คนเอาไปส่งวะ เอาล้อมันไม่ออกมาวะ อ๋อเหล็กไม่วิ่งเหล็กวิ่งเข้านี่หมดเลย เหล็กวิ่งเข้านี่ด้วย ต้องเร่งว่ะ มันเอาอะไรมานะเอาไก่มาใช่ไหม งั้นก็เอาคาราวานมาอีกคันนึง คาราวานไปเอาไก่ มาแลก ไก่ช้ามากเลยเนี่ย ทำไมมันผลิตช้าจังวะ เอาปลาไปขาย ปลาผลิตเร็วจัด เทคเลเวล7อะโอ้โหยากว่ะ พื้นฐานก็ยังไม่เสร็จเลยว่าใน part นี้ โอเค ผมต้องวิจัยอะไร ต้องมี Magic Forge ใช่ไหม เฮ้ย วิจัยอะไรได้ อันนี้สายพานเหล็ก เอาอะไรดีวะเนี่ย เอานี่ mana โอเค Mana Transmission ไม่ได้ ผมต้องสร้าง นี่ Magic Tower ก็ไม่ได้อีก อันไหนมัน unlock หนังสือวะ หนังสือ Magic อะเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ Enchant Book เนี่ย อันเนี้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ อ๋อ ได้ความรู้50ผมนึกว่าได้อันนี้ อันนี้ต้องสร้างจาก Mage Tower ก็คือผมต้องวิจัย Mage Tower ก่อน Mage Tower ใช้นี่ 2,000 เฮ้ย 1,100แล้ว โอเค ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อันนี้เปลี่ยนเป็นคาราวานดีกว่า ไปเรียน ไปเรียน หนังสือเลเวล2ไปเรียน 1,300แล้ว แบบเดียว ขึ้นมา200งั้นอันนี้จะแลกมาเพื่ออะไรวะเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมเริ่ม boost ด้วย Steam Engine แล้วนะ นี่ ส่งไปทั่วทุกที่เลย แล้วผมก็อัพ พยายามทำให้เต็มที่เลยนะ ต่อไปจะเป็น Magic Research เนี่ย ผมต้องทำ Magic Research ก่อน Mage Tower สร้างได้แล้ว เอ้า อ๋อ ผมต้องไปทำ Brick Mana ก่อน เดี๋ยวนะ <laughs> Crystal Mana อยู่นี่ใช่ไหม โคตรไกลเลยวะ นี่ใกล้สุด นี่ใกล้ ใกล้หรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้ผมสามารถสร้าง Crystal Mana กับ Brick Mana ได้แล้วนะ นี่ ให้เรือมาส่งที่นี่ ไอ้นี่ก็จะเอาไปทำหนังสือใช่ไหม โอเค ส่วน brick นี่ก็เอาไปขาย เดี๋ยวทำ tower ก่อน tower ทำตรงนี้แล้วกัน tower ทำตรงนี้ใช่ไหม หนังสือนี่ใช้ผ้าคลุมเขียวกับหนังสือด้วย เพราะฉะนั้นเอาบานมาอันหนึ่ง บานมา หนังสือ ผ้าคลุมเขียว Crystal Mana นี่ จะออกมาเป็นหนังสือ อันนี้ โอเค เราก็ต้องระบุ อันนี้ระบุเป็น Crystal Mana แล้วกัน อันนี้ ผ้าคลุมเขียว อันนี้หนังสือ นี่ โอเค ทำลานจอดรถให้มันหน่อย โอเค เดี๋ยวมันจะติด ก็ต้องเอารถมา โอ้ เรียวคา Advanced Logistics Deep Mining โอเค เท่านี้ก่อน เอาเป็นว่า ผมว่า <laughs> ผมตัด part ก่อนดีกว่าเนาะ กว่าจะมาถึงเรื่อง mana เนี่ยมันใช้เวลา ก็โอเค part หน้าเนี่ย ผมจะเริ่มยังไงดีอะต้องมาศึกษาเรื่องไอ้พวกนี้อีกว่า ใช้อะไรอะ Harvest from Firestone ใช่ไหม คือใช้ไม้ขุดนั่นแหละ แต่ว่าขุดแล้วยังไง เนี่ย จะให้มันเป็นไอ้นี่ทำยังไง Fire Crystal เนี่ย รอดู part หน้าดีกว่าเนาะสำหรับ part นี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม ไปดีกว่า สวัสดีครับ